วัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสอนรับชุดทรชนคนปล้นโลกแบบฟรีๆนะคะ สงสัยไหมคะหนูเอามาจากไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดทรชนคนปล้นโลกก็มาจากการล็อกอินหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ใส่ชุดทรชนคนปล้นโลกลงเล่น อันนี้ลงเล่น อันที่รับ airboard ไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะ พูดผิด รับร่มชูชีพก็ลงเล่นเก้าครั้งนะคะ รับ skin ปืน บัตร skin ปืนก็ลงเล่นหกครั้ง รับบัตร Lucky Royale ก็ลงเล่นสามครั้งนะคะ แล้วก็มีอีกตู้สุ่มหนึ่งด้วยนะคะ เป็นตู้สุ่มนี่นะคะ Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไหนดูมีอะไรอัปเดตอีกไหมนะคะ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตใหม่แล้วนะคะ ก็สามารถรับฟรีๆได้เลยนะคะนี่ค่ะ แต่ได้รับแค่สามวันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หนูก็จะไปเล่นโหมดทั่วไปนะคะ สำหรับชุดนี้โคตรสวยเลยนะคะ ถือว่าถูกใจสายฟรีมากๆเลย
Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono
ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับกันหมดแล้วนะคะ
l'invaso.
โอ้เท่จัดเลย
E se io muoio da partigiano,
เฮ้ย ตอนนี้มีโปรหรือเปล่า
bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano,
โอ้รู้สึกว่าชุดนี้โคตรเฟี้ยวเลยนะคะ จี เอ็ม น่าจะเอามาขายไม่รู้ แต่ จี เอ็ม ให้ทดลองเล่นฟรีนะคะ นี้เราก็จะลงเป็นเมืองพีคนะคะ ชุดนี้อย่างแจ่มอะสำหรับใครเป็นสายฟรีคงจะถูกใจชุดนี้น่าดูเลยนะคะ โอ้จังหวะนี้มีคนลงค่อนข้างจะเยอะเลย ก็แตกหนึ่งแล้วนะคะ จังหวะนี้คนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ก็แตกไปสองแล้วนะคะ เยอะจัด เราก็ได้ทอมสันมาแล้วนะคะ นั่นไง แล้วก็ จัดสองคิวแล้วนะคะ แล้วก็จะไปล่าอีกตัวหนึ่ง อ้าว ใครตุ๋ยอะ อ๋อ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะคะ ขอลาคลิปนี้ไปเพียงแค่เท่านี้นะคะ